สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณมาก ๆ ที่หลาย ๆ ท่านสนใจคอร์ส Instagram Advertising 101 ที่ผมจะพาคุณบุกไปหายอดขายใหม่ ๆ ในตลาด IG ก็มีคำถามที่ถามกันเข้ามาบ่อย ผมก็เลยทำ Q&A ตอบไว้ทั้งหมด 7 ข้อตรงนี้นะครับ ข้อแรกคอร์สนี้จะสอนยิง ad ทั้งในแอปพลิเคชัน IG แล้วก็คอมพิวเตอร์ได้ไหมนะครับคำตอบคือสอนทั้ง 2 ส่วนเลยครับ ยิง ad เป็นในแอป Instagram อย่างเดียว พอถึงจุดหนึ่งคุณก็ต้องยิงในคอมพิวเตอร์อยู่ดี ดังนั้นคอร์สนี้จะสอนทั้ง 2 ส่วนเลยครับ ข้อ 2 คอร์สนี้ครอบคลุมสินค้าอะไรบ้าง จริง ๆ แล้วผมไม่อยากให้โฟกัสเป็นตัวที่สินค้า แต่แค่จะบอกว่าลูกค้าใน IG เนี่ยชื่นชอบในการเสพชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์ที่ดี มีความสวยงาม มีความทันสมัย มีความ chic ๆ cool ๆดังนั้นสินค้าอะไรก็ตามที่เหมาะกับลูกค้ากลุ่มนี้คุณสามารถเรียนแล้วก็ไปใช้ได้หมด ถ้าจะให้เจาะ 3 กลุ่มใหญ่ๆ ที่ยังไงก็ยิง ad Instagram ได้แน่นอน ก็คือ 1 สินค้ากลุ่มความงามฮะจะกินจะทาจะตบ makeup อะไรได้หมด ข้อ 2 ก็คือกลุ่ม food นะครับถ้าคุณขายสินค้าอาหารราคาแพงกว่าตลาด คุณสามารถขายใน Instagram ได้ง่ายมากๆ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มสินค้าพวกแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋า สามารถเอาไปเรียนยิง ad ขายของได้แน่นอนครับ ข้อ3คอร์สนี้สอนยังไงนะฮะก็สอนผ่านไลฟ์สดแล้วก็วิดีโอนะครับจำเป็นต้องมีทั้ง 2 แบบ เพราะเนื้อหาบางประเภทคุณจะต้องทำไปแล้วก็หยุดทำต่อนะครับแล้วกด play ต่อนะพวกวิดีโอเนี่ยจะบอกมากกว่า แล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อหาในการสอนยิง ad ก็จะสอนผ่านไลฟ์สด ซึ่งคุณสามารถส่งคำถามมาระหว่างที่ไลฟ์สดได้เลยครับ ข้อ 4 ถ้าไม่ว่างวันไหนที่ไลฟ์สดหรือว่ายังไม่สะดวกอยากสมัครไว้ก่อน สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ไหมคำตอบก็คือได้แน่นอนคอร์สนี้ไม่มีลบข้อ 5 นะครับถ้ามีข้อสงสัยจะถามได้ในช่องทางไหน ถามได้ทั้งหมด 3 ช่องทางก็คือกลุ่มของคอร์สนี้ทาง Official Line แล้วก็ทาง Fanpage ซึ่งผมก็จะมาตอบเองนะครับถ้าน้องแอดมินเห็นก่อนนะครับน้องเอ็มก็จะแจ้งทางผมแล้วผมก็จะเข้าไปตอบคุณอาจจะพิมพ์เทคไปให้เลยแต่หลายๆเคสก็จะส่งไว้ไม่เทคอธิบายให้คุณเข้าใจแบบ step by step เลยครับข้อ 6 บางคนอาจจะถามว่าเอ้ยมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆไหมเพราะว่าการยิง ad ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มมันก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามาหรือมีกฎที่อัปเดตคำตอบก็คือมีครับก็จะมีการอัปเดตให้ในกลุ่มแน่นอน ข้อสุดท้ายนะครับถ้าไม่เคยยิง ad เลยไม่มีพื้นฐานไม่มี Fanpage เรียนได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับเพราะว่าการที่คุณจะยิง ad ใน Instagram เนี่ยจริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งฐานใน Fanpage ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันที่อยู่ใน Fanpage ก็ได้พอนี้จะปูพื้นฐานตั้งแต่ mindset ในการยิงโฆษณา แล้วก็การกดการซื้อการ boost post ปุ่มไหนอยู่ตรงไหนนะครับ แบบ step by step ให้คุณเลย และนี่คือ 7คำถามที่พบบ่อยสำหรับคอร์ส IG Advertising 101 ผมจะพาคุณไปบุกตลาด IG กันในตลาดที่หลายๆคนเนี่ยรู้ดีว่ามีกำลังซื้อสูง และก็ยังเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่มีการเอาง่ายๆในอนาคตนะครับสำหรับใครที่สนใจช่วงนี้ยังมีราคา Early Bird อยู่นะครับ สามารถสมัครได้นะที่ Official Line นะ drgim.salesarm นะหรือทาง Inbox ก็ได้นะ ส่วนใครที่อยากโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติม private training group training 0919646414 สามารถติดต่อทางเลยครับผมได้เลยนะครับ ไว้พบกันในคอร์สนะครับทุกคน สวัสดีครับ